โคนันคืนร่างเดิมเป็นคุโด้ ชินอิจิตอนไหนบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่อยากย้อนไปดูเรื่องราวในตอนที่โคนันคืนร่างเดิมเป็นคุโด้ ชินอิจิ วันนี้นะคะแอดมินจึงมารวบรวมตอนที่โคนันของเราสามารถคืนร่างเดิมได้ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่เขาตัวหดเล็กลงไปแล้ว จะมีตอนไหนบ้างที่เขาได้คืนร่างเดิม เผื่อเพื่อนๆจะได้ไปหาย้อนดูได้อย่างง่ายๆค่ะ ตอนแรกของการคืนร่างนะคะก็คือโคนันปีสองตอนที่สี่สิบเก้าคดีฆาตกรรมนักการทูต การคืนร่างเดิมคราวนี้นะคะเป็นการคืนร่างแบบบังเอิญมากๆเพราะโคนันเป็นหวัด ฮัตโตริเฮจิที่มาหาเป็นครั้งแรกนะคะจึงเอาเหล้าจีนป่ายเกามาให้โคนันดื่มแก้หวัด แต่การดื่มเหล้านี้ทำให้โคนันกลับคืนร่างเดิมได้ซะงั้นซึ่งหลังจากฤทธิ์เหล้าหมดและร่างหดเป็นโคนันแล้วตอนท้ายๆจะได้เห็นโคนันแอบเอาเหล้าไปดื่มเองด้วยค่ะ ครั้งที่สองของการคืนร่างนะคะก็คือโคนันปีห้าตอนที่สองร้อยหกถึงสองร้อยแปดการคืนชีพที่เดิมพันด้วยชีวิต การคืนร่างคราวนี้นะคะเป็นการคืนร่างครั้งแรกด้วยยาแก้พิษอะโพท็อกซินสี่แปดหกเก้าที่ไฮบาระทำขึ้นมาถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากเลยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะได้เห็นความร่วมมือร่วมใจกันของโคนันกับไฮบาระแถมยังได้เห็นความรักเพื่อนของเฮจิที่อุตส่าห์ปลอมตัวมาเป็นคุโด้ ชินอิจิที่ทุกคนต่างงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ครั้งที่สามของการคืนร่างนะคะก็คือโคนันปีสิบสองตอนที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนี้นะคะโคนันก็คืนร่างเดิมโดยบังเอิญเนื่องจากเขาเป็นหวัดแล้วด็อกเตอร์อากาสะก็หยิบยาผิดไปให้ซึ่งแทนที่จะหยิบยาแก้หวัดดันเป็นหยิบยาแก้พิษอะโพท็อกซินสี่แปดหกเก้าที่วางไว้ใกล้ๆแทน ซึ่งหลังจากคืนร่างเดิมแล้วเขาก็ยังได้แต่งตัวเป็นเทพเจ้าชิระออกมาไขคดีอีกด้วยค่ะ ครั้งที่สี่นะคะโคนันปีสิบสี่ตอนที่หกร้อยหกสิบเจ็ดถึงหกร้อยเจ็ดสิบสองคัมภีร์ของโฮม ซึ่งเป็นตอนที่โคนันอยากไปเที่ยวที่อังกฤษจึงขอยาแก้พิษจากไฮบาระแล้วคืนร่างเดิมซึ่งในตอนนี้นะคะยังได้ไปสารภาพรักกับรันที่หน้าหอนาฬิกาบิ๊กเบนอีกด้วยค่ะ ครั้งที่ห้านะคะโคนันเดอะมูฟวี่เจ็ดคดีฆาตกรรมแห่งเมืองปริศนา ตอนนี้นะคะก็คืนร่างเดิมด้วยการใช้ยาแต่ไม่ใช่ยาแก้พิษอะโพท็อกซินที่ไฮบาระทำขึ้นมานะคะแต่กลับเป็นยาที่ทำให้เป็นหวัดอย่างหนัก บวกกับกินเหล้าจีนไปเกาอีกครั้งเพื่อคืนร่างเดิมและปลอมตัวไปเป็นเฮจิเพื่อเข้าไปช่วยคาซึฮะค่ะ ครั้งที่หกนะคะ โคนันปีที่ยี่สิบ ตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า ทัศนศึกษาสีแดง การคืนร่างครั้งนี้นะคะ ก็มาจากการใช้ยาแก้พิษอาโพท็อกซิน สี่แปดหกเก้า ที่ขอมาจากไฮบาระ ซึ่งก่อนที่โคนันจะได้ยามาในครั้งนี้นะคะ เขาต้องทุ่มเทแรงกายและแรงใจอย่างหนักเพื่อเอาใจไฮบาระ เพื่อขอยานี้มา ด้วยการตามไล่ล่าหาตุ๊กตาฮิโงของไฮบาระที่ทำตกหายอย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียวค่ะ แถมคืนร่างคราวนี้นะคะ เขายังได้รับข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ สาวรันได้ตอบรับคำสารภาพรักของเขา และทั้งสองคนก็ตกลงคบกันแล้วอย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นตอนที่โคนันของเราได้กลับคืนร่างเดิมหลังจากที่โดนยาพิษ อาโพท็อกซิน สี่แปดหกเก้า จนตัวหดเล็กลงค่ะ ใครอยากดูตอนไหนนะคะ ก็ไปหาย้อนดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ